พึ่งพากันตั้งสติสำรวมใจของตนให้แน่วแน่พิจารณาตามธรรมะที่อธิบายไปโดยลำดับให้มันเห็นแจ้งไปในใจของตนอย่าสักแต่ว่าฟังเฉยๆฟังแล้แล้ๆไปเลยไม่คิดว่าจะกำหนดจดจำเอาอะไรเลยอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการฟังเพราะว่าทุกคนนั้นไม่ได้รู้ไม่ได้ฉลาดมาแต่เมื่อเกิดเกิดมาแล้วเจริญวัยใหญ่โตแล้วเราก็จึงได้มาฝึกฝนตนของตอนด้วยการศึกษาแล้วเรียนวิชาความรู้ต่างๆตามวัยเมื่ออยู่ในวัยเด็กก็เรียน หนังสือภาษาของชาติให้เขียนได้อ่านออกคล่องแคล่วอย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่ามันรู้มาแต่ว่าเกิดมา่อไรเกิดมาแล้วก็มาเรียนเอาไม่เมื่อผ่านการศึกษาความรู้ในทางโลกแล้วในฐานะเราเป็นคนไทยนับถือพุทถศาสนา อธรรมเนียมมีอยู่ว่าเกิดมาเป็นลูกผู้ชายเนี่ยก็ต้องบวชมันนักถือกันเป็นธรรมเนียมมาอย่างนั้น,นดังนั้นแหละเมื่อผู้ที่ผ่านการศึกษาเล่เาเรียนมาแล้วบางคนก็เลยเข้าวัดบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุยังไม่ครบยี่สิบ เมื่อมีศรัทธาแรงกล้าก็มาบวชเป็นสามเณรไปก่อนอย่างนี้นะเมื่ออายุครบบวชพระแล้วก็บวชพระต่อไปอีกอันนี้มันเป็นธรรมเนียมกันมาตั้งแต่ครัง้งพุทธกาลนู่นเหมือนอย่างในตระกูลของพระพุทธเจ้านั่นเนะร,รียกว่าพวกสักการัราช วันนี้ตามประวัติของพระอรุทธ,ธะพระอรุทธนี่ท่านมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งที่ว่าท่ามหานามนสองพี่น้องมาปรึกษาหารือกันบ่นี่เอ๊นี่ตระกูลอื่นๆนะเขายังออกบวชกันตามสเสด็จพระบรมศาสดาซึ่งเป็นพระญาติ ผู้ใหญ่ของพวกเราวันนี้ในครอบครัวของเราเนี่ยเรายังไม่มีใครออกบวชตามเสด็จเลยว่างั้นเราสองพี่น้องเนี่ยอา้าใครจะไปบวชน้องจะไปบวชหรือว่าหรือว่าพี่จะไปบวชเรามาตกลงกันเอ๊ะ อารุท่านนี่ก็พูดกับพี่ชายว่าน้องเห็นจะไปบวชไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นผู้สุคุม,มาราชาติไม่เคยกากกรรมลำบากอะไรเลยอย่างนี้นะจะไปบวชคงไม่ได้หรอกผู้พี่ชายก็บอกว่าเออถ้าถ้าแกไปบวชไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่จะไปบวชแต่ว่าให้น้องศึกษา ความรู้เกี่ยวกันกับการทำนาทำสวนนะเพราะว่าตระกูลของเราเป็นตระกูลชาวนาเป็นผู้ทำนาสมัยนะั้นถึงแม้เป็นกษัตริย์เป็นเชื้อเจ้าก็ทำนากันเป็นพื้นเลย mm. ดังนั้นน้องจะมาศึกษาเอาความรู้ในการทำนาเสียดังพี่จะเล่าให้ฟัง การทำนานี่เหมือนกันเริ่มตั้งแต่ไถแต่คลาดแล้วก็วานเมื่อกล้ายาวขึ้นมาแล้วก็ถอนออกไว้ปักดำอะไรท่านก็บรรยายไปให้ฟังจนตลอดได้เก็บเกี่ยวจนได้นวดขนเข้าขึ้นยุ่งขึ้นช้างพออนุทะได้ฟังอย่างนั้นท้อใจวันนี้โอ้แหมการทำนานทำสวนนี่มัน ยากลำบากเหลือเกินนี่น้องไม่เอาแล้วไม่ทำหรอกอน้องจะหนีไปบวชขอให้พี่ทำนาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปซะ,อะเออถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะทำเหมือนพระอนุรุตอนุรถถุธาก็ไปกราบลาบมารดาบันนี้ มารดารักหลายรักลูกไม่อยากให้บวชเลยอน,นุทาก็ไปอ้อนวอนหลายครั้งหลายหมนมารดาก็หาอุบายพูดถ้าว่าแกจะบวชจริงๆนะ่ะก็ให้ไปชักชวนเอาอพัทธิยะผู้เป็นสหายของลูกนั่นนะไปบวชด,ด้วยกันวนองั้น แม่จึงจะยินยอมให้ไปบวชวันนี้อุ้่าก็เลยไปหาเพื่อนหาเพื่อนไปชี้แจงเหตุผลให้เพื่อนฟังว่าโอ้ยการบวชของเราเนี่มันเนื่องอยู่กับเพื่อนเน,น้อว่างั้นเพราะมารดาของเรามีพันธะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนจงออกบวชด,ด้วยกันกับเราเถิด พัทยะกุมมารก็ไม่ขัดวันนี้เอาบวชก็บวชนั่นเนี่ยก็เลยไปบวชด้วยกันสองสายหายพัทยานี่เป็นพระราชานะเป็นผู้ครองเมืองนะอยู่แต่ว่าเมื่อเพื่อนสักชวนกันแล้วตกลงกันได้แล้วนี่เพื่อนก็สละ ราจะสมบัติไปบวชได้เลยอย่างนี้แหละพอบวชเข้ามาแล้วเรียนกรรมฐานกับพระพุทธเจ้าแล้วไปประกอบความเพียรไม่หยุดไม่ยั้งไม่ท้อไม่ถอยในที่สุดก็ได้สำเร็จอรหัตตผลทั้งสองพระองค์ท่านส่วนพระพัทธิยะนั้น เปล่งอุทานในที่ต่างๆว่าสุขหนอสุขหนอว่าเงั้นพระทั้งหลายไม่รู้ก็ไปวิจารณ์กันว่าโอ้พระพู้เป็นเจ้าองค์นี้เพื่อนบน่นว่าแจ่ว่าสุขหนอสุขหนอนี่เข้าใจว่าจะนึกถึงราชสมบัติขึ้นมาเป็นอารมณ์แล้วก็ดีอกดีใจเลยถึงได้พูดออกมาอย่างนี้ <c oughs> ก็ไปก็ไปกราบทูลพระศาสดาให้ทรงทราบพระศาสดาจึงได้ให้เรียกพระพัทธิยะมาพระองค์ก็ลทรงรับสั่งถามการที่เป่งอุทานมวว่าสุกหนอสุกหนอนั่นด้วยเหตุผลคนใดพระพัทธิยะก็กราบทูลพระองค์ว่า ที่ข้าพระองค์เปล่งอุธานออกมาว่าสุกหนอสุกหนอนี่ไม่ใช่ปาลบราชสมบัติพระสถานอะไรอยู่างนั้นคือว่าตั้งแต่ข้าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์สวยราชสมบัติอยู่นั้นสะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายอยู่อย่างนั้นทั้งที่มีทหารตำรวจอะไรแวดล้อมอยู่ภาณั้นนะมันก็ยังไม่ไวยที่จะคิดสะดุ้งกลัวภัยอันตรายต่าง ที่จะบังเกิดมีขึ้นว่างั้นหาความสบายใจไม่ค่อยได้วัน <c oughs> นี้เมื่อข้าพระองค์บวชเข้ามาแล้วอันนี่มาเจริญสมถาวิปัสนาเข้าไปจะได้เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงขึ้นมาแล้วหายกลัวเลยหว่างั้นความกลัวทั้งหลายแล้วหายไปหมด <c oughs> จิตใจวิเวกวังเวงไม่มีห่วงไม่มีอะไรกับสิ่งใดทั้งหมดอยู่ที่ไหนก็ไม่สะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายต่างๆจะไปอยู่ป่าเขาลำเนาภายัยอยู่ในถ้ำในเหิวที่ไหนก็ตามดังนั้นข้าพระองค์จึงได้เปล่งอุทานออกมาว่าสุกหนอสุกหนอดังนี <c oughs> ้พระองค์เจ้าก็ทรงรับทราบ ว่าเป็นอย่างนั้นจริงแต่สุขของท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วมันไม่ใช่สุขเจือดู่ด้วยอามิตรเจืออยู่ด้วยกิเลสตัณหาอะไรเลยมันเป็นสุขอันบริสุทธิ์สดใสจ,จริงๆ <c oughs> มันแตกต่างจากความสุขของผู้ยังละอาสวะกิเลสไม่ได้อันนั้นมันสุขเจืออยู่ด้วย อามิตรอามิตรในที่นี้ท่านหมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆนั่นแหละเมื่อผู้ใดแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอนนันได้มามากเม้ายกายกองสนุกใช่สนุกใจอย่างเนี้ยถือว่าตนเป็นสุขสบายดีเอ่มันเป็นงั้น สุขอันนั้นเลยว่าสุขเจืออยู่ด้วยเงินด้วยทองข้าของทีนี้ต่อไปถ้าเงินทองเข้าของนั้นหมดลงความสุขนั้นมันก็หายไปตามกันหมดไปตามกัน <c oughs> อันนี้แหละที่ว่าความสุขที่เจืออยู่ด้วยอามิ t รคือวัตถุสิ่งของนั้นไม่จีรังยั่งยืนให้พึ่งพิจารณากันให้ดีอ มันนี้ท่านผู้ทําจิตให้บริสุทธิ์แล้วนี่ท่านมีจิตใจตั้งมั่นอยู่เป็นหนึ่งไม่มีสองมีสามไม่มีสิ่งใดที่มาพะเน่าพะนอจิตใจของท่านให้เป็นสุขสบายเรียกว่าเมื่อละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้วจิตนี้ไม่มีกังวลอะไรไม่เดือดร้อนกับสิ่งใดแล้วก็เป็นสุขตลอดไปเลย เป็นสุขสม่ำเสมอเสมอไปเลยถึงแม้ว่าจะขาดแลนปัจจัยเครื่องอาศัยภายนอกอย่างนี้ท่านก็ไม่เดือดร้อนจะมีอะไรไม่มีอะไรท่านก็ไม่เดือดร้อนเลยเพราะว่าท่านไม่ไม่ได้อาศัยปัจจัยเหล่านั้นเป็นอารมณ์ก่อให้เกิดความสุขความสบายใจท่านไม่ได้อาศัยเลยท่านอาศัยความสงบนั้น เป็นเครื่องอยู่อะไรเพเดียวนี่ใจที่สงบจากอาสวะกิเลสต่างๆเหล่านั้นนว่าเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์แล้วอันนี้ราเพิ่งพากันเข้าใจการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะพระศาสดาทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัท <c oughs> ปฏิบัติ ไปแล้วละกิเลสไปพร้อมเลยพยายามละกิเลสให้น้อยให้เบาบางไปเรื่อยๆความหมายนะ่ะก็เหมือนอย่างข้อปฏิบัติสามประการของคฤรืสหัดได้แก่ทานศีลภาวนานะเมื่อคฤรืสหัปฏิบัติตามนั้นไปความโลภความโกรธความหลงมันก็เบาบางลง มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะทีนี้นักบวชก็ทรงสอนให้เจริญไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาเพราะว่านักบวชไม่มีวัตถุเข้าของอะไรจะมาให้ทานได้ <c oughs> ก็ตั้งสติสำรวมกายวาจาของตนให้บริสุทธิ์ไม่ล่วงศิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ทั้งๆเช่นนี้แล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้เว้นจากบาปได้ นั่นนะเป็นผู้ไม่สร้างบาปขึ้นในกายวาจาใจของตนนั่นยิ่งใเมื่อสำรวมใจเมื่อสำรวมกายวาจาด้วยดีมีศีลบริสุทธิ์จิตใจก็เบิกบานผ่องใสเมื่อน้อมใจลงสู่ความสงบมันก็ลงได้ง่ายแม่ผู้ครองเรือนก็เหมือนกันเลยการที่จิตใจมันสงบลงไม่ได้นั้นเพราะมันมีบาป ตัวเองสร้างบาปขึ้นมาแล้วบาปนั้นนึนก็ไปรบกวนจิตใจให้สงบไม่ได้เพราะว่าลักษณะของบาปมันเป็นอย่างนั้นจะว่าเป็นมารก็ถูกม,มันคอยขัดคอยขวางไม่ให้เราหลุดพ้นจากอานาจของมันไปได้เลยอย่างนี้แหละ <c oughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านรู้อย่างนี้แล้ว ท่านจึงไม่ย่อท่อต่ออำนาจของกิเลสนั้นเมื่อกิเลสช,ชนิดไหนมันเกิดขึ้นท่านก็ต่อสู้ทำความเพียรโดยน้อมเอาพระธรรมคำสอนอันเป็นคู่ปรับกับกิเลสนั้นๆัแหละมาเจริญนี่เช่นอย่ญญางว่ามันคิดโลภเล่งเพ่งเลียงอยากได้สมัติผู้อื่นมาเป็นของตนอย่างนี้นะอ่า ก็มานึกถึงสันตติธรรมพระศาสดาทรงตรัสด้วยว่าสันตุถีปรมังท่านังความยินดีตามมีตามได้เป็นทรัพย์อันประเสริฐนี่เอา,าพระพุทธภาษตข้อนี้มาวิจารณ์ดูมันหมายความว่ายังไงความยินดีตามมีตามได้นั้นเมื่อวิจารณ์ดูมันก็รู้ได้นจนแสวงหาเข้าของเงินทองมา ได้มาโดยทางที่ชอบแล้วจะมากก็ดีน้อยก็ดีก็ยินดีพอใจใช้สอยอยู่เท่านั้นแม้คนอื่นจะมีมากกว่าตนก็ไม่เดือดร้อนไม่น้อยเนื้อต่ำใจกับความร่ำรวยของคนอื่นอันนั้นก็เป็นบุญของเขาเราบุญน้อยเราก็มีตามน้อยถ้าหาว่าตนต้องการให้มีมากตนก็ทำบุญให้มากทาความดีให้มากเข้าไปอย่าไปแย่งเอาสมบัติผู้อื่น มันเสียเกียรติของความเป็นมนุษย์เอ,อมอีวายสอนใจขอ้ตนเข้าไปอย่างนีออ้มันก็สามารถปฏิบัติอยู่ในสันตุถีธรรมนั้นได้เลยความโลภก,ก็ครอบงำจิตใจไม่ได้เออ,อย่างนี้แหละถ้าบุคคลมาเจริญเมตตากรุณาอยู่ทุกวันทุกคืนไปพิจารณาดูตัวเองแลนวิดาดูคนอื่นสัตว์อื่น ให้เห็นลงไว้ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งมดทั้งที่เป็นบัณฑิตทั้งที่เป็นคนพานทั้งที่เกิดในตระกูลสูงแล้วเกิดในตระกูลต่ำอันโมนี้ไม่เป็นของแปลกเมื่อมาพิจารณาลงไปแล้วว่าทุกคนเกิดมาแล้วความแก่ก็บีบคั้นเข้าไปร่างกายก็ทรุดโทรมไปเหมือนกันจะ จะเป็นคนร่ำรวยมั่งมีจะเป็นเศรษฐีเป็นพระราชามาหากษัตริย์ก็ไม่มีอำนาจอันไดที่จะมาปิดป้องมาให้ร่างกายนี้ชำรุดทรุดโทรมได้ไม่มีเลยเนี่ยทั้งคนจนทั้งคนรวยทั้งคนมีเกียรติยศชื่อเสียงมีเหมือนกันหมดเมื่ออยู่นานไปร่างกายก็สุดโทมไปโรคภัยก็เบียดเบียนไป คนสุดท้ายหมดบุญหมดกรรมแล้วก็ต้องแตกตายทำลายขันลงไปนี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อเพ่งพิจารณาดูทั้งตั้งแต่ตัวเองเนี่ยออกไปถึงบุคคลอื่นและสัตว์อื่นแล้วก็จึงเห็นได้ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเราควรจะเห็นใจซึ่งกันและกันควรจะสงสารกันถ้าเราพอที่จะมีปัญญาช่วยเหลือใคร ตกทุกข์ได้ยากลําบากเราก็ช่วยไปเท่าที่จะช่วยได้หาว่าใจมันน้อมลงไปอย่างนี้แล้วมันก็ไม่คิดที่จะเบียดเบียนใครแล้วไม่คิดที่จะโกรธใครแล้ววันนี้นะความโกรธมันก็เบาบางลงอือเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าใครไม่ดำรีตรีตรองอย่างว่านี้แนละมันก็จะเป็นเหตุให้ถือเขาถือเราอย่างว่านี้นะเดี๋ยวเขาว่าให้เราเขายกโทษเรา เราก็จะไม่ยอมให้เขาต่อว่าหรือยกโทษอย่างนี้มันเสียเกียรติความเป็นมนุษย์ก็ต้องตอบโต้กันไปก็ต้องเกิดความโกรธขึ้นอย่างรุนแรงเป็นเหตุใด้ทะเลาะวิวาดกันไปผูกกรรมผูกเวรกันไปกรรมเวรก็น่วงเหนียวไปในวัฏฐานี่นะไปเจอกันที่ไหนก็ดเป็นอันสังหารกันในที่นั้นทำทุกข์ให้แก่กันในที่นั้นไป มาพิจนาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็เบื่อแล้วเบื่อกรรมเบื่อเวรเบื่อต่อการเบรียดเบียนซึ่งกันและกันอย่าเลยงดแล้วเราไม่เบียดเบียนใครแล้ะใครจะมายั่วยวนืนชวนทะเลาะเราก็ไม่เอาเราเอาโหสิกรรมให้หมดเลยนี่ถ้าว่ามาดำริตรีทองในใจได้อย่างนี้แนละ้วผู้นั้นก็รักษาสินได้เลยบนันนี้นี่ก็มีศินบริสุทธิ ความโกรธความพยาบาเทั้งหลายมันก็เบาบางลงไปจากกิจใจได้นี่แหละข้อปฏิบัติในพุทธศาสนา,านะมันเป็นเครื่องบรรเทากิเลสตัณหาน้อยเบาบางลงไปแต่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะต้องมีอบัยเย็บคลายในใจอย่างอย่างที่แนะนำมานี่แหละกิเลสมันถึงจะเบาบางลงได้คือว่าเราต้องสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจก่อน เมื่อคุณธรรมนั้นเกิดขึ้นในใจแล้วกิเลสมันก็ตั้งอยู่ในใจไม่ได้เพราะว่าจิตไม่ส่งเสริมมันนี่จิตมาส่งส่งเสริมคุณธรรมมันเป็นกุศลคือเมตตากรุณานี่นะนนเนี่ยแน่เมื่อจิตมาส่งเสริมเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ไปอย่างนี้ไอ้กิเลสคือความโกรธของมายาบาลมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะจิตไม่ส่งเสริมมันเพราะว่ากิเลสก็ดีบุญกุศลคุณธร,รรม ความดีอะไรๆมันเกิดขึ้นจาก,กจิตนี้ทั้งนั้นเลยถ้าจิตไม่คิดอย่างใดแล้วสิ่งนั้นไม่เกิดแล้ว <c oughs> นี่ขอให้พากันเข้าใจดังนั้นเราจะไปส่งเสริมมันความโกรธความเกลียดกันความพยาบาทกันมูนี้นะมันก่อทุกข์ให้ไปในสงสารไม่รู้จักจบจักสิน้นก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้ เมื่อปัญญามันสอนจิตเข้าไปในจิตมันเห็นตามปัญญาแล้วมันมันก็งดเลยไม่ส่งเสริมความโกรธแล้ววันนี้นะ,ะมาเจริญเมตตากรุณาทุกวันทุกคืนเข้าไปเช่นนี้แล้วก็ทำให้กิเลสเหล่านี้น่ะน้อยเบาบางลงไปด้วยข้อปฏิบัติเหล่านี้เองสุดท้ายก็มาภาวนาผู้ที่มาภาวนาเข้าไป มันก็ทําให้ความหลงนั่นเบาบางออกไปจาก,กจ,จิตใจไอ้ความหลงนี่ไม่ใช่อื่นไกลหรอกคือบุคคลมันส่งแต่จิตออกไปข้างนอกนู่นอะไหลไปตามสัญญาอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคตยุ่อย่างนั้นอะไม่ยอมทวนกระแสจ,จิตเข้ามาในปัจจุบันนีนะ้ทีนี้มันก็เลยไม่รู้เรื่องตัวเองไงตัวเองคิดผิดเห็นผิดยังไงก็ไม่รู้อะ คิดเป็นบาปหรือคิดเป็นบุญก็ไม่ค่อยรู้เลยอะเพราะมันไม่ได้ทวนกระแสเข้ามาหาต้นตอของมันอะมีแต่ส่งใจคิดสร้างออกไปข้างนอกน,นู่นเนี่ยลักษณะความหลงให้พากันเข้าใจทีนี้วิธีระงับความหลงแล้วนี่ก็ทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี่เพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไปดังที่เคยแนะนำมาเล่าๆเล่าๆมานั่นแหละ เมื่อเราเพ่งลมหายใจเข้าออกนี่ไม่ทอ่อไม่ถอยเข้าไปไม่ยอมปล่อยให้จิตมันคิดซ่านออกไปเหมือนแต่เดิมแล้วเออจิตนี้มันก็ค่อยสงบลงสงบลงเพราะว่ามันมันไม่มีโอกาสที่จะคิดส่งออกไปข้างนอกแล้วมันมันก็ค่อยสงบลงไปทีละน้อยละน้อยไปแหละจิตนี้นะคือว่าจิตนี้มันมันมาค้างอยู่ในอารมณ์นะ อมันไม่ลงสู่ที่เดิมของมันในเมื่อมันยึดอารมณ์ันใดไว้จิตนี้มันก็ฟูอยู่ตามอารมณ์ต่างๆอลองสังเกตดูทีนี้พอเรากําหนดละอารมณ์นั้นได้แล้วเมื่ออารมณ์เหล่านั้นดับลงไปเนี่ยจิตมันจะจมลงไปเลยวันนี้นะจมลงไปหาที่เดิมของมันะที่เดิมของมันคือมันที่สงบอืที่สงบที่เดิมของจิตนี่นะ เมื่อมันปล่อยวางเรื่องราวต่างๆภายนอกได้แล้วมันก็เข้าไปสงบอยู่ในที่เดิมของมันน,ะนั่นแหละที่ท่านเรียกว่าสัมมาสมาธิแปลว่าตั้งจิตไว้ชอบคือตั้งจิตไว้ในความสงบในความสว่างเบิกบานนี่นะพระศาสดาทรงตรัสว่านี่แหละคือตั้งจิตไว้ชอบไม่ไปผูกพันกับสิ่งใดๆภายนอกเนี่ย อมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นให้พึ่งพากันฝึกเข้าไปเจริญเข้าไปการทําใจสงบเนี่ยนว่าสําคัญมันเป็นพื้นฐานของปัญญาถ้าใจไม่สงบแล้วปัญญาในทางธรรมจะเกิดไม่ได้เมื่อปัญญาในทางธรรมเกิดไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ได้แก่อริยสัจจะทำทั้งสี่นั้นได้ จุดมุ่งหมายการอบรมฝึกฝนจิตใจนี่ให้เพื่อใจให้มันสงบลงแล้วก็เพื่อให้ปัญญามันเกิดขึ้นเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วก็จะได้รู้แจ้งในอริยสัจจะทมทั้งสี่นี้นี่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงนะจุดมุ่งหมายของการเจริญสรถะวิปัสสนานะ่ะมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่าพากันละเลย อย่าไปนึกว่าเรานี่มันบุญน้อยเราบวชมาเพื่อพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยก็เอาละหรือถ้าเป็นเครือหัดก็เหมือนกันนะเราปฏิบัติศาสนานี่ก็เพื่อให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยเพื่อให้บุญคุศลเป็นที่พึ่งของตนไปเบื้องหน้าเท่านั้นะเราคงไม่มีหวังจะได้มักได้ผลอะไรแล้วคนใดมีความคิดอย่างนี้หรือว่าพูดอย่างนี้นะ คล้ายๆกับว่าตีตนตายก่อนไข้ดังที่โบราณท่านว่าไว้นั่นพอเจ็บไข้ได้ป่วยลงแล้วเข้าใจว่าตนจะตายแล้วใครเอายามาให้กินก็ไม่ยอมกินอ่ะไหนๆมันจะตายอยู่แล้วไม่ต้องกินมันแล้วอ,อย่างนี้ห่ะที่โบราณท่านว่าตีตนตายก่อนไข้อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นเลยถึงอย่างไรเราจะปฏิบตัติอย่างไรเราก็ไม่ได้มักได้ผลอะไรหรอกในชาตินี้นะ่ะ เราคิดอย่างนี้เราก็ท้อใจไม่นำพาไม่ไม่ดูดเดิมในข้อวัดปฏิบัติเลยใจเอยชาไปเลยอย่างนี้นะนั่นละ่ะมันก็เรียกว่าตนยังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้บำเพ็ญคุณธรรมที่พระเจ้าทรงแสดงไวน้นี้ให้เกิดมีขึ้นในใจของตนเราไปนึกว่าตนจะไม่ได้มรรคได้ผลตนจะไม่สามารถละก,กิเลสได้เลยอย่างนี้นะมันไม่ถูกเราต้องทำลงไปก่อนไหม เมื่อเราทำลงไปแล้วคุณธรรมอันดีงามบางเกิดขึ้นในจิตใจแล้วมันนักรู้เองเลยวะเนี่ยมันนักรู้ว่ากิเลสมันเบาบางไปจาก,กจิตใจมันรู้ด้วยตนเองมาเลยวะนีะ่เป็นอย่างนั้นใครรู้ให้ไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะใครทำคนนั้นรู้เองเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำกันให้เกิดความรู้ความเห็นขึ้นด้วยตนเองให้ได้ ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้